สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Synchronize แล้วก็ Blade and Soul กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ซินจะมา บอกเพื่อนๆเกี่ยวกับหลายๆคนอาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับ การที่ว่า quest ในบาง quest นะคะที่ว่า เราจะต้องกดคำว่าคำนับนะคะ พิมพ์คำว่า slash คำนับ แล้วมันไม่ทำงานนะคะซึ่งตรงส่วนนี้นะคะ ทริปง่ายๆเลยก็คือว่าให้กด Shift ค้างไว้นะคะแล้วกด F3 นะคะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะกด1นะคะแล้วมันก็จะมีรูปต่างๆขึ้นมานะคะลองกด Alternate ค้างไว้แล้วก็เลื่อนดูก็ได้ค่ะว่าอันไหน 1มันก็จะคำนับเนี่ยค่ะคือการคำนับอันนี้แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะคะสำหรับคนที่ติดปัญหา quest ตรงนี้อยู่ง่ายๆเลยนะคะแล้วก็ ตรงส่วนของ emotion ต่างๆการแสดงท่าทางต่างๆเนี่ยมันจะมีการได้ ค่า achievement ด้วยนะคะ ค่า achievement ที่ได้เนี่ย จะได้ค่า achievement นะคะ ซิน เขาให้กด5ท่าซินจำไม่ได้ว่าท่าไหนบ้างซินกดทุกท่าเลยนะ เนี่ยมันก็จะขึ้น การแสดงสีหน้าต่างๆนะคะก็จะเป็น achievement ตัวนี้นะคะ10 แต้มนะคะการแสดงสีหน้าต่างๆเราก็จะได้ achievement ด้วยเราไล่กดไปเลยนะคะเพราะว่า คำแปลเขาค่อนข้างที่จะ กำกวมงงๆนิดนึงนะคะ Shift F3 นะคะอย่าลืมนะ โอเคแล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมมาว่า พี่ปรับตัว สกิลฐาน skill ยังไงอันนี้เพิ่มเติมไปเลยก็คือว่าให้กด Shift ค้างไว้นะคะแล้วกด F1 นะคะอันนี้เพื่อนๆสามารถปรับ เลื่อนปรับได้นะคะว่าจะให้มันไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะเราอยากให้อันนั้นอยู่ตรงนั้นอันนี้อยู่ตรงนี้บางทีอาจจะถนัดกับสายตาเรานะคะจะได้ มองได้ง่ายขึ้นนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ ลากันไปก่อนแต่เพียงแค่นี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆแต่ว่าหวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังมองหาคำตอบอยู่นะคะโอเคถ้าใครรู้แล้วมีเพื่อนถามอยู่ว่าเอ๊ะตรงนี้ผ่านยังไงแล้วเขาไม่เข้าใจนะคะก็โอเคแชร์คลิป นี้ไปให้เขาดูก็ได้เขาจะได้เข้าใจง่ายสวัสดีค่ะ